สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนินจะมาแต่งหน้าแล้วก็เมาส์มอยคุยกับเพื่อนๆ ช่วงนี้มีเครื่องสำอางใหม่ๆ แล้วก็มีสกินแคร์ใหม่ๆที่นินได้ลองก็เลยเดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาพูดในคลิปด้วยแล้วกันเนาะวันนี้เราจะแต่งหน้าไปสู้กับแสง Golden Hour เออช่วงสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ มันจะเป็นแสงที่แบบพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วมันจะเป็นแสงสีแบบทองสวยมาก ก่อนหน้านี้นะคะนินมาร์กหน้าด้วยนี่ Q Place Sleeping Mask นะคะ ปกตินินจะใช้เป็นแบบกระปุกแบบนี้ แต่ตอนนี้เขามีแบบหลอดออกมาแล้วก็เลยอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าอัปเดตนะมีแบบหลอดเหมาะกับการพกพามากๆ หรือว่าสำหรับใครที่แบบงบน้อยไม่ได้อยากซื้อกระปุกใหญ่นะคะแล้วก็ซื้อเป็นแบบว่าหลอดเล็กๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ นินมาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกแล้วผิวหน้ามันก็จะแบบเนี่ยขนาดยังไม่ได้ลงสกินแคร์ก็ดูว่าหน้าเด้งหน้าฉ่ำแล้วนินจะลงสกินแคร์เพิ่มด้วย นินจะฉีด Rose Water นะคะของ Corinne de Farm นะคะ ก็เป็นน้ำแบบสกัดจากกลีบดอกกุหลาบอะไรเงี้ยช่วยบำรุงผิวหน้าเนาะ เราก็ตามด้วยโทนเนอร์ Perricone เอ็ม ดี ค่ะ ตัวนี้นะช่วยเรื่องแบบรูขุมขน แล้วก็ใครที่หน้ามันมากๆอ่ะใช้ตัวนี้แล้วแบบหน้ามันน้อยลงเนี่ยชอบมากๆเลย ทุกคนสังเกตว่าหน้าฝั่งนี้นี่นะผิวดูดีมากเลยนะ เหมือนผิวมันแบบละเอียดขึ้นแต่หันมาข้างเนี้ย นินไม่เข้าใจจริงๆสิวถึงชอบขึ้นที่กรอบหน้าซ้ำๆช่วงเนี้ยงงมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นหนักขนาดนี้นะคะ ข้างนี้รักษาหายแล้วบ้างหลงเหลือแบบพวกรอยอยู่ก็ต้องแบบรักษารอยกันไปส่วนเนี้ยดูดิสิวมันปุปะตรงกรอบหน้า อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เป็นสิวก็ต้องใช้ดรสมชาย จะเป็นแบบโลชั่นน้ำสำหรับไว้ทาสิวนะคะ Acne Serum นะคะของ Q Place ก็จะเป็นเซรั่มบำรุงผิวสำหรับคนเป็นสิว ซึ่งจริงๆหัวมันเป็นหลอดปั๊ม แต่ว่านินทำแบบคาติดกับฝาไปอย่างนั้นแล้วอะเนาะ ชอบสกินแคร์ที่มันเป็นเจลเจลอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่ามันแบบซึมง่ายสบายผิวมันเหมาะกับช่วงซัมเมอร์นี้มากๆ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้กำลังเห่อชอบมากเลยนะคะ ช่วยแบบเติมความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวได้ด้วยอย่างคนที่แบบว่าผิวระคายเคืองง่ายๆ หรือผิวเป็นสิวอักเสบก็สามารถใช้ได้ มองแสงไปที่หน้าต่างเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ากลัวแสงหมดมากๆเลย ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะคะ รักมากๆนะคะทำเป็น full review ไปแล้วกับแม่มดนะคะ ยังไงใครสนใจก็ลองย้อนไปดูได้นะคะ ว่าทำไมถึงชอบ ฉีด Rose Water อีกรอบค่ะ ในส่วนของผิวนะคะ นินจะใช้คอนซีลเลอร์ของ บี เค นะคะ ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์สำหรับผิวเป็นสิวเนาะ แต้มเพื่อปกปิดตรงที่เป็นสิวนะคะ แล้วก็คอนซีลเลอร์ตัวนี้ก็ช่วยรักษาสิวในตัวด้วย ไม่ต้องกลัวว่าสิวมันจะยิ่งเห่อะนะคะ Beauty Blender นะคะ กดกดกดเคพวกสิวที่มันแบบปุ๊ปะเด่นชัดก็คือหายไปแล้วเนาะ ตามด้วย cushion ลูกรักค่ะเบลอรูขุมขนดีมาก แล้วก็ผิวดูเป็นผิวนะคะ ผิวหน้าดีขึ้นมาเยอะเลย ต่อไปเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาค่ะของ NARS จ้า เมคอัพอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่เพิ่งได้มาใหม่และตื่นเต้นอยากจะลองมากนะคะ คือ Lip and Cream Cheek Pen นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งปากทั้งแก้ม จริงๆทาตาก็คงน่าจะได้นะคะ เป็นลิปเนื้อครีมที่มาเป็นหลอดแบบนี้น่ารักของ โฟร์ ยู ทู นะคะ มีทั้งหมด เก้า สีด้วยกันนะ ซึ่งวันนี้นินเลือกมาใช้ สาม สี สิ่งแรกที่นินจะทำก็คือเอาลิปครีมตัวนี้มาทาที่แก้ม วิธีการลงแบบ blush cream อะไรอย่างนี้นะคะ ให้มันดูแบบผิวเป็นผิวอะเนาะ บีบ blush cream อุ๊ยสีเบอร์หนึ่งน่ารักมากเลยอะจากนั้นเราก็จะเอาแปรงนะคะ จุ่มลงไปใน cushion แบบนี้แล้วก็ไปผสมกับครีม มันก็จะได้สี blush cream ที่มันกลืนเข้าไปกับรองพื้นเรา ไม่ดูแบบเหมือนแบบมีสีฉาบอยู่บนแก้ม แต่มันจะแบบค่อยๆ blend เข้าไปกับผิวเราค่ะ เห็นไหม มันจะแบบไม่ได้โดดออกมาจากผิวมากนะคะ ค่อยๆ tap ไปบนผิวนะคะอุ้ย แก้มชมพูแล้วเลือกแบบ บ้าบอใครเขาทา blush cream กันนี่มันแบบกินมะเขือเทศวันละร้อยลูกปะก็จะได้แก้มประมาณนี้ อยากไล่สีช่วงนี้ให้มันดูเข้มขึ้น นี่ก็จะลงสีเบอร์สอง มันจะเข้มขึ้นมาหนึ่งเฉดแต่มันจะไม่ได้โดดออกจากกันมากเหมือนเดิม แตะลงไปใน cushion เล็กน้อย แล้วก็แตะที่สี blush cream นั้นแล้วก็ลง นินอยากให้หน้ามันดูบ่มแดดที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปคู่กับแสง Golden Hour ที่เหลือๆที่ถาดมาโปะลงบนปากให้จบๆอุ้ยแสงมันเหมือนแบบมันเริ่มน้อยๆ bronzer นะคะของ Physician Formula นะคะ ก็จะลงตรงกรอบหน้าแบบนี้ ไฮไลท์นะคะก็ยังต้องยกให้ The Balm เช่นเคย ซึ่ง palette เนี้ยคุ้มมากเลยนะคะ มาทั้งหมด สี่ สีด้วยกัน แล้วก็นินชอบแพ็กเกจเขาเป็นแพ็กเกจกระดาษบางๆ พกพาง่ายไม่หนักมากนะคะ นินจะปัดคุณคนนี้ค่ะ Cindy Lou อุ้ยเห็นไหมเนี่ย ฉันมีดวงอาทิตย์ตรงนี้ แล้วก็ขอเอาสีทองๆตรงนี้ไว้ตรงสันจมูก เฮ้ย ดังมาเด้อ แป้งฝุ่นคนดีคนเดิม นินจะไม่ไปยุ่งกับตรงแก้ม เพราะมันมีสีอยู่ปล่อยให้มันฉ่ำไปอย่างนั้นนะคะ นินจะลงเฉพาะแค่หน้าผาก ข้างจมูก ใต้ตา คาง Eyebrow Palette ของ Cosluxe ใช้แปรงหัวพุ่ม จุ่มตรงที่เป็นสีน้ำตาลอ่อน blend ตรงหัวคิ้วลากลงมาเป็นสันดัง โฟร์ ยู ทู นะคะ เขาทำ Brow Coat ออกมาน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวจะมาลองใช้ดู นี่ยังไม่เคยลองใช้มาก่อน เป็นเจลๆแบบนี้แล้วก็แปรงเรียวเล็กดีอะคือปัดง่ายขนคิ้วตั้งสะใจมากประหนึ่งว่าไปลิปขนคิ้วมาจ้ะ palette วันนี้ก็คือยิ่งใหญ่อลังการมาก Shade ทู Shade of Sunrise นะ นินชอบ palette Eyeshadow ของเขามากดูดิสีเยอะสะใจมาก ใช้สีนี้นะ โทนทองทอง shimmer shimmer หน่อย แล้วก็ตรงหัวตาจุ่มสีน้ำตาลทองทอง ลงที่หางตา ก็สีทองตรงนี้นะคะ แต้มตรงกึ่งกลางเปลือกตา ให้มันทองให้สุดอะเนาะ ดูดิ ความทองคำเนี้ย ดัดขนตากัน For you two นะคะ นอกจากจะมีลิป มี brow coat แล้วยังมีมาสคาร่าออกมาใหม่ด้วย ลองจ้า แท่งเล็กมากเลยอะชอบมาสคาร่าแท่งเล็กๆแบบนี้มาก คือมันปัดแล้วแบบขนตามันเรียงเส้น นินยังไม่ทำอะไรเลยอะนินแตะนิดแตะหน่อยก็งอนแหละ อะไรอะแตะนิดแตะหน่อยทำเป็นงอนทำเป็นเด้งใส่ ความชูชันนี้ ปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วนะ ก็แอบไปเขียนอายไลเนอร์สีน้ำตาลของเคสเช่นเดิม จริงๆ อันนี้มันคือ lip top coat gloss สำหรับไว้ทาทับตอนทาลิปสติก แต่ว่านินอยากให้ตานินมันฉ่ำกว่านี้นินก็เลยจะแอบเอาความ gloss gloss เนี่ยเอาใส่ตรงเปลือกตา ซึ่งเทคนิคนี้ไม่ควรทำในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่ามันอาจจะแบบเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเหนอะหนะได้ แต่ว่าอันนี้นะคะ เราแบบแต่งเพื่อถ่ายรูปเฉยๆ ก็ไม่มีปัญหา เปลือกตาก็จะเป็นแบบ เฮ้ย อะไรวิบแวบวับงงไปหมด ทาลิปสติกกันค่ะ นินจะใช้สีเบอร์สองนะคะ ในการทาลิปสติกชั้นแรก จะทาทาผสมผสมกันไป แล้วแต่อารมณ์ลองดูก่อนว่ามันจะออกมาดีไหม แตะจากตรงนี้เลยแล้วกัน ใดๆก็คือชอบเนื้อครีมมากๆ ไม่ตกล่องเลยอะสีนี้อยู่บนปากแล้ว นินรู้สึกว่ามันหวานไปสำหรับนินนินต้องการให้มันดูแบบเข้มๆกว่านี้ เติมเบอร์ห้าเข้าไป เออเบอร์ห้าดูเป็นเราอะมันเกลี่ยแล้วมันแบบดูฟุ้งดูละมุนไปหมดเลย ขอแอบเอาเบอร์ห้ามาแตะแก้มด้วยได้ปะนิดนึง ก็จะทา lip coat ของ Girlactik ที่เป็นสีทองทอง Complete Finish Look นะคะด้วย Mu Glow Skin Spray นะคะ เป็นสเปรย์ที่แบบว่าช่วย set makeup ให้อยู่ทน แล้วก็ผสม glitter วิงวิงแบบนี้ด้วย เอาให้สุด ก็ผิวตัวอยากให้ดู glow สุดกว่านี้เนาะนินก็จะใช้โลชั่นของอาทิตย์นะคะ ในการทาผิวตัวนี้ดีมากทาแล้วแบบผิว glow ผิวฉ่ำสุด เห็นไหมคะ ผิว glow พร้อมสู้แสงเวอร์ยังยังไม่หมดมาโจลี่นะคะ เป็น Shimmering Body Oil แบบทาตัวที่มาพร้อมกับแปรงพุ่มแบบนี้น่ารักมากเลยนะคะ เป็นแบรนด์ของน้องจุกกู้เดอะเฟสนะ มีสองสี มีสีทองแล้วก็มีสีแบบน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมมากเลย พร้อมแล้วจ้า ทุกคน แต่งหน้าแต่งตัวแบบเสร็จแล้วปุ๊บ หันหลังไปปั๊บ แสงหมด คือแบบ มันแค่แป๊บเดียวจริงๆ คนเห็นใช่ไหมว่าตอนที่นินแต่งหน้านินแบบเป็นกังวลมาก อุ้ยแสงมันเหมือนแบบมันเริ่มน้อยๆ หันซ้ายหันขวาแบบกลัวแสงหายกลัวแสงหายเพราะว่าแสงมันจะส่องมาที่หน้าต่างตรงเตียงนิน แล้วตอนนี้แสงได้หายไปแล้ว แล้วเราจะแต่งหน้าสู้แสงทำไม พูดไม่ออก ที่ทำมาทั้งหมดเกือบครึ่งชั่วโมง ทำไปทำไม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะสร้างแสงปลอมๆกันขึ้นมาเพราะว่าอะไร นินมี ring light ring light ของนินสามารถปรับได้เป็นแสงสีส้มหรือแสงสีขาว ต้องการแสง golden hour เราก็เลยปรับเป็นสีส้มนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสู้แสงธรรมชาติได้หรือเปล่า
I keep it juicy, juicy. I eat that lunch. Mm. She keep that booty, booty. She keep that plump. Yeah. That natural beauty, beauty. Yeah, yeah.
คนคะและนั่นก็คือลุคแต่งหน้าผิวเปล่งประกายสู้แสงปลอมๆ เพราะว่าแสงจริงได้ถูกแบบว่าพายุบดบังไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆอยากให้นินทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกแจ้งมาได้นะคะ เดี๋ยวนินจะทยอยจัดให้ตามคำขอนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามทางเราทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter แล้วก็ตอนนี้เรามี TikTok แล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ สามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางเลย คอมเมนต์มาเมาส์กันได้นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงฝนหรือเปล่า เสียงฝนตกแรงมากๆ สะเทือนใจ ไปแล้ว ลากันด้วยทางน้ำตา ทุกคนนินให้ดู พายุ มันไม่ใช่แค่ฝนตก มันคือพายุเลยจ้ะ โอ้ my gosh คุณจะขัดขวาง แสงของดิฉันแบบนี้ไม่ได้ ใจร้ายมาก ไปจ้ะ ให้มันสุดจ้ะ โคตรเวอร์ แล้วดูวันที่ไม่ได้ถ่ายงานนะคะ แสงดีมาก งง นี่คือแสงที่พูดถึง โอ้ย
Let me tell you something. Come closer, baby.
งงมาก
You know about blacklist secret.
งงที่สุด
You คงไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง crazy. Alright, you wanna call me baby แต่ยังไม่เข้าใจถึง power of lady.
Be yourself, bitch. We are Blacklist Secret.